สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปาลี108อาชีพค่ะ วันนี้มาทำคลิป สั้นๆนิดนึงนะคะทุกคน วันก่อนนะเราไลฟ์สดแล้วเราแกะ สายไฟที่เป็น สายไฟลักษณะแบบนี้นะคะ ใหญ่แต่มันนิ่มนะ พอแกะออกมามันจะได้ทองแดงที่เป็นทองแดงฝอยๆทองแดงเล็ก อันนี้เรียกว่าทองแดงเล็กนะคะ ลักษณะของทองแดงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่ลักษณะของทองแดงก็จะเป็นประมาณนี้นี่เราเคยทำลงในไลฟ์สดแล้วนะคะ ตอนที่พี่หลีแกะพี่หลีใช้เวลาแกะอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนแกะหมด วันนั้นเราชั่งในไลฟ์สดนะมัน4 โล 8นะรวมสายอ่ะมัน4 โล 8ทุกคนมาทำคลิปเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะ สายลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคนสายลักษณะแบบนี้สายไฟมันก็จะมีหลายแบบหลายประเภทเนาะสายนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่ว่า ข้างในทองแดงมันจะเป็นทองแดง เล็ก ประมาณนี้ ทองแดงเล็กประมาณนี้ทุกคน แกะออกมานะคะ แกะออกมามัน ตอนชั่งทั้งสายนะเราไม่ได้ชั่งในคลิปนี้นะคะ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะทำลงคลิปไงคะทุกคนก็เลยไม่ได้มาชั่งในคลิปนี้ให้ดู แต่เราชั่งในไลฟ์สดนะเราชั่งในไลฟ์สดวันนั้นพี่หลีชั่งอ่ะ มันได้4 โล 8ทั้งสายทั้งเปลือกพอแกะออกมานะคะ ทุกคนใช้เวลาแกะ3 ชั่วโมง แกะออกมาได้ทองแดง2 โล 8ค่ะทุกคน2 โล 8แสดงว่าสาย2 โลเนาะ ที่เป็นเปลือกนะ2 โล ที่เป็นทองแดง2 โล 8เนาะเพราะว่าชั่งทั้งหมดวันนั้นทั้งสายมันได้4 โล 8นะคะ ทุกคนก็มาทำคลิปให้ดูค่ะเผื่อใครไปเจอสายประมาณนี้ แล้วอยากจะรู้ว่าทองแดงอะ หนักประมาณกี่โลก็มาดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปคำนวณเอาเวลาซื้อก็จะได้มีประสบการณ์จากเราที่เราพูดให้ฟังคำนวณการแกะด้วยนะคะ
คำนวณการเกะกัน แต่ถ้าจะเครื่องอันชั่วโมงนะ
พี่หลีจับเวลาในการแกะของพี่หลีประมาณ3 ชั่วโมงเพราะพี่หลีแกะมือใช้คัตเตอร์กรีดแต่ถ้าใครมีเครื่องมันก็จะง่ายเนาะก็มาเล่าให้ฟังเผื่อเป็นความรู้สำหรับมือใหม่หรือคนที่ยังไม่รู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนและก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ ล่าสุดนะคะ มี เด็กแถวบ้านนะคะ เอาทองแดงมาขาย อันนี้น่าจะได้มาจากตู้เชื่อม อันนี้อีกคนละเรื่องแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้ เขาเอามาขายค่ะ เขาเอามาขายมันเป็นทองแดง มันเหมือนทองแดงมากเลย ทุกคนเห็นไหม เหมือนทองแดงเลยเนาะ นี่ถ้าดูไม่ดีนี่ขาดทุนเลยนะคะพอแกะ ออกมาค่ะ มันไม่ใช่ทองแดงนะคะ ทุกคน
มันเบาแต่ต้องคิดได้เนี่ย
มันคืออลูมิเนียมค่ะ ทุกคนมันคืออลูมิเนียม นี่ค่ะ มันคืออลูมิเนียมนะคะ นี่เห็นไหมคะ ทุกคนขาวๆ เวลาซื้อทองแดงนี่ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ ทุกคน นี่ที่ปลายเนี่ยมันเป็นขาวๆแบบนี้กล้องไม่รู้โฟกัสไหมเนาะนี่ก็ประมาณนี้มันเป็นขาวๆแบบนี้นะคะ ข้างในนะคะ ทุกคนข้างในมันเป็นขาวๆนี่คืออลูมิเนียมแล้วมันเบามากเนาะแต่สายที่ได้มาจากบัลลาดบางตัวนะคะ ทุกคนมันเป็นสีขาวสีเหลืองแบบนี้ก็จริง แต่มันคือทองแดงนะ ไม่ใช่เห็นแบบนี้แล้วบอกอลูมิเนียมไม่ใช่นะคะ ทุกคนทุกคนต้องดูถึงเนื้อข้างในนะ อันนี้มันเป็นสีขาวก็จริง แต่มันคือทองแดง เพราะข้างใน เรากรีดดูแล้วเราก็ดูแล้วมันคือทองแดงนะคะ ไม่ใช่อลูมิเนียมเนาะบางคนไปเห็นขาวๆแบบนี้ก็คิดว่าเป็นอลูมิเนียมไม่ใช่นะคะ ทุกคนทุกคนต้องดูถึงเนื้อในนะเวลาดูทองแดงต้องดูถึงเนื้อในนะคะ ทุกคนเนาะเหมือนทองแดงเนี่ยเห็นไหมคะเนื้อในทองแดงมันก็จะแดงแบบนี้ เห็นไหมคะทุกคน เนื้อในมันก็จะแดงข้างนอกก็จะแดง แล้วทองแดงอ่ะ ที่ได้มาจากบัลลาดส่วนมากมันจะเป็นสีขาวแบบนี้ แต่ข้างในมันก็คือทองแดงนะคะ เพราะว่าเนื้อในมันเป็นทองแดงนะคะ ทุกคน เนื้อในมันคือทองแดง เวลาดูทองแดงอ่ะอย่าดูแค่สีอย่างเดียวนะคะ ต้องดูถึงเนื้อในเลยนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ เหมือนอันเนี้ยข้างนอกเห็นไหมคะ สีสวยเลย แต่ว่าเนื้อในข้างในนะคะ มันเป็นอลูมิเนียมค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะมาเล่าให้ชม เนี่ยค่ะ วันนั้นพี่ลีแกะสายไฟนะคะ สายไฟตัวนี้เนาะสายไฟตัวนี้4 โล 4 โล 8เนาะสายไฟตัวเนี้ย4 โล 8นะคะ ทุกคน4 โล 8แกะออกมาแล้วได้ทองแดงนะคะ ใช้เวลาแกะ3 ชั่วโมงได้ทองแดง2 โล 8ค่ะทุกคน2 โล 8นี่ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนมาทำคลิปให้ดูเผื่อเป็นความรู้เล็ก ๆ น้อยๆเนาะตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปเนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนที่ว่ายังไม่แกะให้ดูแต่ว่าเราเคยแกะชั่งในไลฟ์สดแล้วนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปส่งของค่ะ พี่ลีก็นั่งแกะทองแดงก็ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปส่งของกันแล้วค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายหวังว่าคลิปของเราจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ ทุกคนถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ